พี่น้อง คือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ หาไข่มดแดงคือเก่าครับ ของป้าครับ นี่ไข่มดแดงคือเก่า อันนี้ป้าครับมื้อนี้ มดแดงก็หาหายากครับบ่ค่อยมีครับบ้านเฮา กาฬสินธุ์หายากครับ มีแต่ห้างน้อยๆแล้วก็ไข่ดีครับ เห็นมาแน่แล้วครับนี่ ท่านหลาย อู้กัดคน นี่ครับสองห้างครับนี่ หลายเติบ รถลุกถนนนั่นเด้ พี่น้อง แง่หลายครับแต่กับไข่ดีหรอครับสองห้างก็ได้สำนีกันทั่วนี้แหละครับ ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ห้างมดแดงครับนี่ไง เจอห้างแบบนี้ก็เด็ดเลยครับ ห้างแบบนี้เด็ดเลยครับนี่ห้างใหญ่ครับ ใส่สีไข่หลายครับห้างใหญ่ๆ เหมือนกันครับ ตอนนี้ผม มีคนจับกล้องให้แง่แง่แล้วก็เที่ยวมาให้เบิ่งนะครับว่า ข้างในมีสิมีไข่หลายบันได ติดตามกันครับเดี๋ยวแบบนี้ก็เด็ดเลยครับ
เอาถุงแป้งออกนี่ ใส่ขึ้นหมด
ครับผลงานครับพี่น้อง แง่มาแล้วนี่ครับผลงาน ไข่มดแดงครับ นี่เป็น ขายกันมาจะได้หลายบาทด้วยครับ นี่ครับผลงานที่ไปหามาหมดนี้ พี่น้องมาหามดแดงนี่ครับมดแดง ก็พอหั่งมิมครับ รังผึ้งรังผึ้ง ทำการอูด ลงข้วนก่อน นะครับ ข้วนแล้วก็ ตัดครับ กองไหม กองไหม
ลง ครับเป็น
ดิน